Mazda BT-50 ปี 2026 เป็นรถกระบะระดับพรีเมียมที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพื่อสะท้อนถึงเอกลักษณ์ของ พลังความหรูและเทคโนโลยี อย่างแท้จริงรถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงกระบะสำหรับการบรรทุกเท่านั้น แต่ยังเป็นยานยนต์ที่ผสมผสานความสะดวกสบายและความปลอดภัยแบบรถ SUV เข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการผจญภัยนอกถนน ภายนอกของ BT-50 2026 มาในโทนสี Snowflake White Pearl ที่ให้ความรู้สึกสะอาดหรูหราและทรงพลังเส้นสายของตัวรถได้รับการปรับให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ผสานกับไฟหน้า LED Signature ที่ให้ลุคสปอร์ตและดุดันในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายรถถูกออกแบบให้มีความแข็งแรง พร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์เฉพาะตัวและกันชนหลังที่เน้นความแกร่ง ภายในห้องโดยสารของ Mazda BT-50 2026 เต็มไปด้วยความสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัย เบาะหนังแท้สีดำเย็บด้ายขาวหรูหรา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงจาก Mazda Connect การตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมและไฟ Ambient Light สีอ่อนเพิ่มบรรยากาศหรูภายในห้องโดยสาร ด้านสมรรถนะ BT-50 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังประมาณ 190 แรงม้าและแรงบิด 450 นิวตันเมตร ถ่ายทอดพลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดรองรับการขับขี่ทั้งแบบ 4x2 และ 4x4 ทำให้เหมาะกับทั้งการใช้งานทั่วไปและการลุยเส้นทางออฟโรด ระบบกันสะเทือนถูกพัฒนาให้รองรับแรงสั่นสะเทือนและให้ความนุ่มนวลมากขึ้น ด้านความปลอดภัย Mazda จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ i-Activsense เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบเตือนรถในจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อความมั่นใจสูงสุดทุกการเดินทาง Mazda BT-50 2026 คือรถกระบะที่รวมทุกสิ่งไว้ในคันเดียว ความแข็งแกร่งแบบรถกระบะความสบายแบบรถ SUV และความหรูหราในระดับที่คุณต้องสัมผัสด้วยตัวเอง รถคันนี้ไม่เพียงแค่พาคุณไปถึงจุดหมาย แต่ยังสะท้อนตัวตนของผู้ขับที่มีรสนิยมเหนือระดับอีกด้วย ด้านหลังของ Mazda BT-50 ปี 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโดดเด่น สะท้อนถึงเอกลักษณ์ของ ความแข็งแรงแบบรถกระบะ และความหรูหราแบบรถระดับพรีเมียม ในเวลาเดียวกันเส้นสายของฝาท้ายถูกออกแบบให้เรียบแต่ทรงพลัง มีโลโก้ Mazda สีเงินขนาดใหญ่เด่นอยู่ตรงกลาง สื่อถึงความภาคภูมิใจในแบรนด์ญี่ปุ่นที่มุ่งเน้นคุณภาพและความเที่ยงตรงทุกรายละเอียด ไฟท้าย LED แบบใหม่มีดีไซน์เฉียบคมและทันสมัย มาพร้อมแถบไฟ Signature Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความหรูให้กับรถในยามค่ำคืน ส่วนกันชนหลังใช้วัสดุเหล็กแข็งแรง เคลือบสีดำด้านเพื่อเพิ่มความสปอร์ตและทนทานต่อการใช้งานหนัก ด้านล่างติดตั้งแผ่นกันกระแทกที่ให้ทั้งความเท่และความมั่นใจเมื่อต้องลุยเส้นทางออฟโรด Mazda BT-50 2026 ยังมาพร้อมกระบะท้ายขนาดใหญ่รองรับน้ำหนักบรรทุกได้มากกว่า 1 ตันพื้นกระบะบุด้วยวัสดุป้องกันรอยขีดข่วนแอร์และกันสนิม เพิ่มอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น พร้อมราวจับด้านข้างและตะขอสำหรับผูกของที่ออกแบบให้ใช้งานง่าย แม้จะเป็นรถกระบะแต่ Mazda ยังคงใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยให้ผู้ใช้รู้สึกสะดวกสบายทุกครั้งที่ใช้งาน ฝาท้าย BT-50 ใหม่มาพร้อมระบบเปิดปิดแบบ Soft Opening ที่ช่วยลดแรงกระแทกเมื่อเปิดกระบะ ทำให้ปลอดภัยและใช้งานง่ายมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับผู้ขับที่ต้องการความเรียบง่ายแต่หรูหราในทุกจังหวะการเคลื่อนไหว ด้านหลังยังมีสัญลักษณ์รุ่นและป้าย BT-50 ที่สลักด้วยโครเมียมเพิ่มความพรีเมียมให้โดดเด่นยิ่งขึ้น เมื่อมองจากด้านหลัง Mazda BT-50 2026 ให้ภาพลักษณ์ของความแข็งแรงทรงพลังและทันสมัยในเวลาเดียวกันเส้นสายและสัดส่วนถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อให้เหมาะสมทั้งในเชิงอากาศพลศาสตร์และความสวยงาม รถคันนี้ไม่ใช่แค่ รถกระบะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของผู้ขับที่ต้องการทั้งพลังและความหรูหราในทุกมุมมอง Mazda พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่าแม้เป็นรถที่เกิดมาเพื่อการทำงานหนัก แต่ก็สามารถเป็นผลงานศิลปะที่สะท้อนรสนิยมของผู้ขับได้อย่างลงตัว และด้านหลังของ BT-50 2026 คือภาพจำของความแกร่งที่สง่างาม ซึ่งยากจะมีใครเทียบได้ในระดับเดียวกัน เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสารของ Mazda BT-50 2026 คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราในทุกมุมมอง ห้องโดยสารถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Less is more ซึ่งเน้นความเรียบง่ายแต่มีระดับ วัสดุทุกชิ้นถูกคัดสรรมาอย่างพิถีพิถัน ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้คุณภาพสูง พวงมาลัยหุ้มหนังแท้และการตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมเงางาม ทำให้บรรยากาศภายในดูอบอุ่นและหรูหราในเวลาเดียวกัน เบาะนั่งด้านหน้ามีการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยรองรับสรีระของผู้ขับและผู้โดยสารได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันปรับอุณหภูมิ เพิ่มความสบายแม้ต้องขับขี่ระยะไกล เบาะด้านหลังสามารถพับแยกได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อจำเป็น เหมาะกับทั้งการเดินทางในเมืองและการออกทริปต่างจังหวัด คอนโซลกลางของ Mazda BT-50 2026 มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ให้คุณเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบเสียงคุณภาพสูง Mazda Connect ถ่ายทอดเสียงได้คมชัดทุกระดับความถี่ เพิ่มอรรถรสในการขับขี่นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ USB หลายตำแหน่งรวมถึงระบบชาร์จแบบไร้สายเพื่อความสะดวกสบาย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับควบคุมทุกอย่างได้โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติโทรศัพท์หรือเครื่องเสียงหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัลแบบใหม่แสดงผลข้อมูลครบถ้วน ทั้งอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันระยะทางและระบบเตือนต่างๆ หนึ่งในจุดเด่นของภายในคือ Ambient Light ไฟตกแต่งภายในที่ให้แสงนุ่มนวลในยามค่ำคืน เพิ่มความรู้สึกสงบและหรูหราเสมือนนั่งอยู่ในรถ SUV ระดับพรีเมียมเสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงด้วยการใช้ฉนวนกันเสียงคุณภาพสูงทั่วห้องโดยสาร ทำให้ BT-50 2026 มีความเงียบและนุ่มนวลเกินกว่าที่รถกระบะทั่วไปจะมีได้ Mazda BT-50 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถสำหรับการใช้งานหนักเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่แห่งความสบายใจของผู้ขับ ทุกฟังก์ชันและดีไซน์สะท้อนความตั้งใจของ Mazda ที่ต้องการให้ผู้ใช้ รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน แม้อยู่บนเส้นทางที่ยาวไกลห้องโดยสารของ BT-50 จึงเป็นจุดรวมของความสะดวกความปลอดภัยและความหรูหราที่ลงตัวในทุกสัมผัส หัวใจสำคัญของ Mazda BT-50 2026 อยู่ที่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 3.0 ลิตรที่ถูกพัฒนาใหม่ให้มีสมรรถนะสูงและประหยัดพลังงานยิ่งกว่าเดิม เครื่องยนต์รุ่นนี้ให้กำลังสูงสุดประมาณ 190 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง 450 นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการลากจูงน้ำหนักบรรทุกหรือแม้แต่การขับลุยในเส้นทางออฟโรดที่ท้าทายที่สุด เครื่องยนต์นี้ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ถูกจูนมาอย่างละเอียดเพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองได้อย่างแม่นยำในทุกจังหวะ Mazda ยังคงยึดมั่นในปรัชญา จินบ้าอิไต หรือ คนกับรถเป็นหนึ่งเดียว ดังนั้นการออกแบบเครื่องยนต์ของ BT-50 2026 จึงไม่เน้นเพียงพลังแต่ให้ความสำคัญกับความสมดุลในการขับขี่ เครื่องยนต์ถูกติดตั้งในตำแหน่งที่ช่วยกระจายน้ำหนักได้อย่างลงตัว เพิ่มเสถียรภาพในการเข้าโค้งและการควบคุมขณะขับบนถนนขรุขระ ระบบเทอร์โบชาร์เจอร์แบบแปรผัน Variable Geometry Turbo ช่วยให้เครื่องยนต์ตอบสนองได้รวดเร็วตั้งแต่รอบต่ำ ลดอาการรอรอบและเพิ่มแรงบิดต่อเนื่องในทุกระดับความเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบฉีดน้ำมันแบบ Common Rail ที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพและปล่อยมลพิษต่ำกว่าเดิม ส่งผลให้ BT-50 ใหม่ทั้งแรงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในด้านการระบายความร้อนเครื่องยนต์ถูกออกแบบด้วยระบบคูลิ่งใหม่ที่ช่วยรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมในทุกสภาวะการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นบนถนนร้อนจัดในเมืองไทย หรือเส้นทางภูเขาที่ต้องใช้แรงขับมาก ระบบกันสะเทือนและโครงสร้างใต้ฝากระโปรงก็ได้รับการเสริมให้แข็งแรงขึ้นเพื่อรองรับแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์ Mazda ยังติดตั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4x4 ที่ควบคุมด้วยไฟฟ้าช่วยให้ผู้ขับเปลี่ยนโหมดระหว่าง 2WD และ 4WD ได้เพียงหมุนปุ่มเดียวเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความคล่องตัวและพลังในทุกเส้นทาง กล่าวได้ว่าเครื่องยนต์ของ Mazda BT-50 2026 คือการผสมผสานระหว่าง พลังและความประหยัด อย่างสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะขับในเมืองหรือลุยบนภูเขา รถคันนี้พร้อมมอบสมรรถนะที่มั่นคง แรงดึงมหาศาลและความมั่นใจในทุกการเดินทางสมกับชื่อเสียงของ Mazda ที่ไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ระดับพรีเมียมให้กับผู้ใช้ทั่วโลก